สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันนะคะในอ่าในลาวสามัคคีนะคะพี่น้อง ลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะคะ ลาวสตาร์ VIP นะคะเมื่อนี้เท่ากับสามลาวนะคะสามลาวล่าสามลาวลาวสามัคคี ลาวสามัคคี VIP เด่นวันที่สองเดือนสิบสอง หกห้านะคะ เด่นวิ่งรูด วิ่งรูดเด้อพี่น้อง วิ่งรูดได้แปดได้เก้านะคะวิ่งรูดแปดเก้านะคะ จับคู่ให้ก็แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามอันนี้ก็เป็นหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าแล้วก็สามหกเอาสามหกไปอีกตัวหนึ่งเนาะอืมจะได้เห็นชัดๆวิ่งรูดวิ่งรูดห้ากับสี่ ห้ากับสี่นะคะสองห้า สำหรับลาว VIP งวดวันที่สองนะคะพี่น้องก็จะได้ประมาณนี้เด้อพี่น้องจ้ะนะคะชอบก็หยิบจับเอาไปเป็นแนวทางเด้อนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ ขออภัย VIP วันที่สอง สิบสอง หกห้า วันที่สอง วิ่ง วิ่งรูดพี่น้อง หนึ่ง สอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าพี่น้องจ๋านะคะ มักก็หยิบจับเอาไปเป็นแนวทางเด้อนะคะสอบก็หยิบจับเอาไปเป็นแนวทางนะคะ สำหรับสามลาวนะคะสำหรับสามลาวก็ ลาวสามัคคี VIP นะคะลาว VIP ลาวสตาร์ VIP นะคะก็จะได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องนะคะ ชอบก็หยิบจับเอาไปเป็นแนวทางเด้อปังๆมันๆกันทุกท่าน นะคะขอให้มีเงินมีทองใช้กันทุกท่านนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกท่าน คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดฝนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ